สวัสดีงามๆ ยามแลงครับ ยุคโควิด ปี่น้อยจะเยียะหยังง่ายๆ หื้อผ่อนะครับเนาะ บางคนบางท่านกึ๊ดบ่ใค่ออกนะครับ ฮู้จะเอาหยังมากิ๋นแลงนะครับเนาะ ปี่น้อยจะคั่วจิ้นส้มใส่ไข่หื้อป้อแม่ปี้น้องผ่อครับ อันนี้เป๋นแหนมตวยเนาะครับเนาะ ถ้าได้จิ้นส้มใหม่ตี้เฮาเยียะเอง สำเมาะนะครับเนาะ แหนมตี้ติดหนังก็ได้ บ่ติดหนังก็ได้ แล้วแต่ชื่นชอบครับ เยียะง่ายๆ ครับ ตุ๊บกระเทียมใส่ ตุ๊บพริกใส่ไปเหียน้อย แล้วแต่มักแต่ชอบนะครับเนาะ ปี่น้อยใจ๊ไข่สองหน่วย สองแก่นครับ อันนี้กับผักป้อมใบหอมเต้าอั้นละครับ ง่ายๆ นะครับเนาะ ปี่น้อยจะมาคั่วจิ้นส้มใส่ไข่หื้อผ่อครับ เมนูเรียบง่าย ยุคโควิดนะครับเนาะ กิ๋นง่ายอยู่ง่ายไปก่อนครับ อิดขนาดเนาะ อดเอาครับ อดเอา เดี๋ยวป่อยหื้อมันเรียบร้อย เฮาก็อยู่ดีสบาย เฮาก็ไปเซาะหากิ๋นใหม่ๆ เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเยียะง่ายๆ กิ๋นอยู่กับบ้านก่อนนะครับ มาเริ่มกั๋นเลยครับ ตั้งน้ำมัน ตั้งกระทะ เอาน้ำมันเทใส่ มันเล็กน้อยครับ พอมันฮ้อนบ่ฮ้ายบ่ดีก็เอากระเทียมกับพริกไปใส่ก่อนเนาะ หื้อมันหอมครับ เอากระเทียมหอมๆ ง่ายๆ ครับ ตักไข่ใส่ กิ๋นหลายคน ไข่เพิ่มได้หลายแก่นนะครับ เริ่มหอมแล้ว จิ้นส้มใส่เลยครับ นี่ นี่ไปเลย หื้อจิ้นส้มสุกกั๋นนะครับ เมนูเรียบง่าย กิ๋นกับข้าวก็ได้ กับเหล้าก็เหมาะ ต๋อนทำจิ้นส้มเปิ้นใส่ผงชูรสของเปิ้นมาแล้วนะครับเนาะ บ่ต้องไปปรุงหยังแล้วครับ น้ำปูน้ำป๋าก็บ่ต้องใส่แล้วครับ คั่วจิ้นส้มหื้อมันสุก หื้อมันเข้ากับไข่นี่ก็ปอเต้าอั้นนะครับ มักส้มก็เอาจิ้นส้มตี้หลายๆ คืนหน้อยครับ เอามาเยียะ ถ้าบ่มักส้มก็สัก 2 คืนก็จับพอดีแล้วครับ เยียะหื้อไข่กับจิ้นส้มสุกก็ปอเต้าอั้นแล้วครับ ง่ายก่อครับ เมนูง่ายๆ อยู่กับห้องกับหอนะครับเนาะ หันตังใด สวัสดีหากิ๋นตังใดก็บ่ได้ ช่วงนี้โควิด ปิดภัยเงียบ ภัยบ่ฮู้บ่หันตั๋ว อันตรายครับ ต้องระมัดระวังตวยนะครับเด้อ คั่วหื้อจิ้นส้มสุกกั๋นนะครับ ต้นหอมใส่ได้เลยครับ เอาอีกก็ได้แล้วครับ หนึ่งเมนู หนึ่งจานนะครับเนาะ ถ้ากิ๋นเหล้าก็กิ๋นได้หลายคนหน่อย ถ้ากิ๋นกับข้าวก็ได้สามคนครับ เรียบร้อยแล้วครับ เมนูง่ายๆ ครับ อยากเยียะกับข้าวจ้างก็มาติดต๋ามปี้น้อยผ่อนะครับ ปี้น้อยจะพยายามเยียะอย่างง่ายๆ กับข้าวเมืองเฮาหื้อผ่อนะครับเนาะ ขอบคุณตี้ติดต๋ามครับ ขอบคุณตี้กดไลก์กดแชร์ครับ แล้วปะกั๋นตี้ร้านหลังโควิดครับ นั่งกิ๋นข้าวกิ๋นน้ำตี้ร้านได้ ไปปะกั๋นครับ ช่วงนี้ติ้วใส่ถุงกลับบ้านนะครับเนาะ แล้วปะกั๋นตี้ร้านครับ สวัสดีครับ เก็บมะเขือส้มน้อยครับ ปันละ เอามะเขือส้มน้อยไปเยียะใดกิ๋น
ตำพริกอ่อง
ตำพริกอ่อง ใจ๊มะเขือส้มใหญ่ตวยครับ ก๋านตำน้ำพริกอ่อง มะเขือส้มน้อยก็ต้องใจ๊ เพราะว่าเฮาต้องก๋านความส้มจากมันเนาะ ใส่มะเขือส้ม โอ้ สุกแดงฮะแดงห่ำครับ โอ้ ดกขนาด อันใดก็งามเห็นหมด ปี้น้อยปลูกเลาะฮั้วไว้นี่ครับ ปลูกเลาะไว้ฮั้วนี่นะครับเนาะ ตั้งกล้องนี่บ่ใจ้อันวิสกี้บ่มโคนะครับ เอามาห้อยกั๋น ไล่แมงวัน แมงวันหลายหลายครับ โอ้ นักขนาด ก็บดแดงครับ เริ่มงอละ อายุมันหลาย อันนี้เป๋นดีปลีปี้น้อยครับ ปี้น้อยจะปลูกหื้อมันขึ้นฮั้วนี่นะครับเนาะ ดีปลีหน้าต๋ามันเป๋นตี้ครับ อันนี้เม็ดอ่อนมันอยู่นะครับเนาะ ใส่ลาบกับลาบดองกับลาบได้หมดครับ เดี๋ยวมันขึ้นฮั้วนี่ก็ตึงเป๋นเลอะแล้วครับ